เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะก็มาอยู่กับ FILM Gamer อีกเช่นเคยฮะวันนี้ก็มีแต่ mod ดีๆมาฝากเหมือนกันฮะก็เป็น mod เออเป็น mod เก็บเลเวลฮะก็เป็นเก็บเลเวลเหมือนกัน อันนี้ผมอัด อันนี้ผมไม่ได้คุยในนี้นะฮะผมอัดเอาไว้ฮะก็ผมไปปิดเสียงไม่เฉยเลยโอเคฮะมาดูกันเลยฮะก็อันแรกอันนี้ก็เป็นการเก็บเลเวลอย่างเดียวเหมือนเดิมฮะอันนี้ก็อันที่สองก็เป็นการเก็บเลเวลส่งให้เพื่อน ผมก็จะพลาดเลยหน่อยฮะก็มาดูอันแรกกันเลย ก็อันแรกให้คุณเลื่อนที่เป็น อี เอ็กซ์ พี ฮะแล้วก็จะเป็นเลื่อนฮะเลื่อนมาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกดกดข้างขวาฮะก็จะเก็บเลเวลแล้วก็เลเวลเราจะหายไปฮะเห็นไหมฮะโอเคพอเราจะเอากลับขึ้นมาก็เลื่อนเลเวลอีกหนึ่งเลเวลร้อยเลเวลก็กดกลับฮะกดอันซ้ายโอเคฮะอันต่อไปปวดปากต่อไปฮะก็เป็นการเก็บเลเวลเหมือนกันฮะแต่ว่ามันไม่ธรรมดาก็เหมือนเดิมฮะกดหกเลเวลก็จะหายไปแล้วก็กดนี้ฮะนี่แล้วก็เลื่อนลงมานี่มันก็จะอยู่เลเวลอีกฝั่งเนี่ยมันส่งต่อกันอะนี่ฮะพอเราเอาหนึ่งเลเวลเสร็จเรามาเอาเลเวลนี้ฮะอีกหนึ่งก็จะเหลือห้าแล้วก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะแล้วก็กดปุ๊บเหลือศูนย์เหลือหกเปอร์เซ็นต์ฮะ <coughs> ก็สำหรับวันนี้ฮะก็โอเคก็ใช้ได้ฮะก็ FILM Gamer ก็มีแค่นี้ฮะใครใครเอ่ออ่างามก็ใครแตกไฟไม่เป็นฮะก็ไม่ดูคลิปย้อนหลังของผมได้เลยฮะเพราะว่าผมก็มีงานอะไรอีกเยอะแยะมากมายก็ขอลาไปก่อนฮะบ๊ายบายบ๊ายบาย